สวัสดีครับกลับมาเจอกันปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกหนึ่งคลิปนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่กันที่ศูนย์รวมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับใครเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนการอัปเดตหรือว่าตัวรถใหม่ๆของร้านรถยนต์ของเรานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมตัวรถกันเลยดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยห่างหายกันไปนานครับ สำหรับตัวรถกระบะตอนเดียวที่ในรุ่น 2.8 ลิตรนะฮะนั่นคือ TOYOTA HILUX REVO 2.8 J PLUS รถปี 2018 คันนี้นะครับช่วงก่อนหน้านี้มีคุณลูกค้าทยอยรับรถกันไปค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับไม่ว่าจะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ไม่ว่าจะเป็นคุณลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพหรือว่าลูกค้าอยู่ในโซนต่างจังหวัดตัวรุ่นนี้น่าสนใจ เพราะว่าอะไรล่ะอย่างแรกเลยนะฮะราคาจับต้องได้ง่าย 2 ตัวรถปีใหม่นะครับ 3 ในเรื่องของตัวสภาพใช้งานได้หลากหลายใส่สั้นใส่ยาวตรงนี้ถือว่าจบแน่นอนถ้าเกิดเป็นตัว 2.8 ลิตรนะครับสับตัวรถเป็นสีขาวเดิมโรงงานครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพนะครับแล้วก็ส่วนของตัวด้านหน้าอันนี้ก็จะเป็นตัวหน้า minor change นะครับเป็นแบบนี้เลยแต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดถามว่าแปลงใส่เป็นตัวหน้าหมูป่าหรือว่าตัวปี 2020 ได้ไหมได้อันนี้เราค่อยมาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งช่วงนี้มันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์หน่อยครับเล็กๆน้อยๆนะฮะเพราะว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนตรงนี้อยู่แล้วในเรื่องของประจำในแต่ละปีแต่เดี๋ยวตรงนี้ด่านก็จะมาอัปเดตแล้วก็พูดให้กับพี่ๆทุกท่านได้ฟังกันอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวต่อมาเนี่ยเรามารับชมตัวเครื่องสักนิดหนึ่งครับ ตัวรถเนี่ยเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะ 2.8 ลิตรนะครับเกียร์ธรรมดาแบบ 5 สปีดนะฮะ 2,755 ซีซีนะครับ170 แรงม้า 343 นิวตันเมตรเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก่อนออกจากร้านเนี่ยอันก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับแล้วก็ทำความสะอาดให้กับคุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบด้วยเช่นเดียวกันนะฮะเดิมๆนะครับตัวแบรนด์หลักแบบนี้ตัวรถกระบะตอนเดียวที่เป็นตัวเพลาเดิมแบบนี้อันนี้พูดให้เข้าใจแบบง่ายๆเลยนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้ามีเครดิตไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวแล้วก็สับภายในเดือนมกราคมนี้เรามีฟรีค่าจัดค่าโอนให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับไม่ว่าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตคุณทราบไว้ก่อนได้เลยครับนั่นคือคุณมีฟรีค่าจัดค่าโอนติดอยู่กับตัวไว้อยู่แล้วนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนตัวด้านข้างกันต่อครับ สำหรับตัวล้อเนี่ยคันนี้เลือกใส่เป็น TE 37หยอดแดงนะฮะฝาครอบมีให้แล้วเรียบร้อยนะครับตัวยางก็จะเป็นปี 2021 นะครับข้างหน้าเนี่ยประมาณ 4-3 นิ้วสอดนะฮะทรงกำลังดีนะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก่อนออกจากร้านอันก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถแล้วก็ทำความสะอาดให้กับคุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนตัว 2.8 เนี่ยไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับมีการตัดด้วยโครเมียมนะฮะแล้วก็ตัวตู้นะครับเราใส่ความสูงอยู่ที่2.10 เมตรนะครับแล้วก็จดทะเบียนลงเล่มให้แล้วเป็นที่เรียบร้อย 2.8 นี่จะมี 2 ประเภทด้วยกัน อย่างแรกเลยคนที่วิ่งใช้งานเป็นพวกแบบรถร่วมรถเสริมวิ่งกับพวกแบบคลังสินค้าต่างๆกับอีกแบบก็คือใช้งานในเกษตรกรหรือว่าพวกแบบเข้าสวนเข้าไร่อะไรพวกนี้เพราะ 2.8 มันเอาอยู่ถูกต้องใช่ไหมครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดถามว่าไม่ต้องการตู้แต่ต้องการเปลี่ยนเป็นคอกได้ไหมได้เดี๋ยวนี้อันจัดการให้เรื่องเล็กน้อยนะครับแล้วก็ส่งตัวหลังเช่นเดียวกันฮะแต่ว่าจะเป็นตัว10ครึ่งนะครับแล้วก็ยาง255 50นะครับถ้าเกิดจะเอาตัวล้อหลังเป็นกระทะผ่า14แล้วก็รัดด้วยยางมิชลิน XCD ตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนให้กับผู้ลูกค้าได้อีกเช่นเดียวกันนั่นแหละนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูด้านท้ายกันหน่อยครับสำหรับตัวฝาท้ายเดิมนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติแต่เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกในช่วงเริ่มต้นครับว่ามันเป็นตัวรถเพิ่งเข้ามาใหม่เดี๋ยวก็ต้องมีการเก็บงานรายละเอียดให้กับผู้ลูกค้าอีกหนึ่งรอบเพราะนั้นตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วส่วนใหญ่นะช่วงนี้จะได้เห็น2 generation นั่นคือตอนที่รถล้างแล้วกับตอนรถที่ยังไม่ได้ล้างมันสามารถเปรียบเทียบกันได้เลยแต่ถ้าเกิดเราเห็นในช่วงของรถที่มันล้างแล้วเนี่ยก็คือรถที่มันเอี่ยมอยู่แล้วครับแน่นอนตรงนี้เราเข้าใจกันได้ง่ายๆนะครับนี่คือในส่วนของตัวรถรอบคันเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันสักนิดนึงครับโอเคครับสำหรับในส่วนของตัวภายในเนี่ยก็จะมีเป็นตัว Airbag นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยให้ครบทุกจุดนะครับและก็สำหรับตัวเครื่องเล่นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น CD วิดีโอ MP3 สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธ USB และก็ AUX ได้นะฮะในเรื่องตัวออปชันนี่ถือว่าดีนะครับไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยแล้วก็ตัวแอร์เป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะครับเกียร์ธรรมดาแบบ5 speed ตัวปุ่ม Eco Mode กับ Power Mode นะครับตัวโฉมนี้ยังมีมาให้แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเป็นตัวโฉม Entry อะไรพวกนี้เนี่ยอันนั้นคือไม่มีแล้วนะครับแล้วก็สับตัวกุญแจเนี่ยมีให้ครบนะฮะรีโมท2อันแล้วก็ตัวดอกแบบธรรมดาอีก1อันนะครับสำหรับกระจกครับเป็นแบบปรับไฟฟ้ามีตัว central lock นะฮะมองข้างแล้วพับกระจกมองข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวเบาะครับเป็นตัวเบาะแยก50 ต่อ 50นะฮะอีกหนึ่งอย่างตรงนี้เนี่ยในเรื่องตัวจุดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นตัวโฉมใหม่เนี่ยมันจะเป็นแบบ60 ต่อ 40 แต่นี่คือยังมีเป็นตัว Eco Mode กับ Power Mode มาอยู่แล้วก็ที่พักแขนตรงกลางนะครับหลายๆท่านอาจจะมองว่าถ้าเกิดเราเดินทางในระยะทางที่ไกลเนี่ยเราอาจจะต้องพาไปสัก3คนพื้นที่ในการนั่ง50 ต่อ 50 อาจจะไม่เพียงพอมันเลยมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่าการปรับเปลี่ยนใหม่ตรงนี้เนี่ยหลายๆอย่างอาจจะขาดหายไปเพราะนั้นในเรื่องตัวราคามันก็จะซอฟต์ลงมาสำหรับตัวรถป้ายแดงนะครับเดี๋ยวคันนี้เนี่ยเราไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ โอเคครับเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะสำหรับตัว 2.8 ตอนเดียวเพลาเดิมคันนี้นะครับก็ต้องบอกพี่ๆทุกท่านไว้เลยว่ามันเป็นอีกตัวหนึ่งที่ขายดีมากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ในเรื่องของตัว warranty ร้านเรามีให้กับคุณลูกค้าอยู่แล้วครับเชื่อใจได้ไว้ใจได้มั่นใจได้ได้รถสวยกลับบ้านไปใช้งานแน่นอนคราวนี้เนี่ยในเรื่องตัวราคาครับสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 499,000 บาท อันย้ำนะครับ 499,000 บาท รถปี 18 ถ้าเกิดพูดแบบง่ายๆเลย คุณลูกค้ามีเครดิตหรือว่ามีประวัติที่ดี ฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียว แต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่ไม่มีเครดิต อันนี้เราโทรมาคุยกันหลังไมค์กันอีกรอบหนึ่งหรือว่าจะเป็น add ไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้หรือว่าจะทักเข้าไปใน inbox ใน Facebook อันนี้ก็แล้วแต่ช่องทางในการติดต่อที่พี่ๆทุกท่านสะดวกนะครับแต่มีฟรีค่าจัดค่าโอนไว้ให้อยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับในส่วนของตัวคลิปนี้อ่างก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่หรือว่ามีคันไหนมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันอีกนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ